สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยชื่อคนเป็นนายกต่อจากอุ๊งอิ๊ง โหรราชรามัญ ให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ในประเด็นดวงชะตาประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าในเรื่องของการเมืองในช่วงแรกเดือนมกราคมถึงมีนาคมเป็นช่วงคุกรุ่นอาจจะมีคนถูกใจไม่ถูกใจหรือมีการชุมนุมก็ว่ากันไปแต่เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนโดยเฉพาะตั้งแต่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์ไปกุมที่ราศีเมษและดาวพุธกับดาวเสาร์ซึ่งเรียกว่าโยกถึงก็เริ่มมีปรากฏการณ์อะไรที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะไม่เป็นไปตามนั้นกล่าวว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบรบไปเจรจาไปต่างฝ่ายต่างถืออาวุธหันเข้าหากันแต่ยังพยายามตกลงผลประโยชน์กันไปด้วยซึ่งในวันนั้นจะเห็นภาพของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ไม่ลงตัวข้อตกลงนั้นเริ่มไม่เป็นไปตามที่คิดเพราะมีตัวแปรอื่นเข้ามาสอดแทรกและ จะผูกโยงไปถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้นำหรือก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ตนว่าตามหลักการแล้วไม่ได้คิดเอาเองหรือรักหรือเกลียดซึ่งตนนั้นก็เคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือเต็มที่นั้นหกเดือนหรืออย่างมากสุดคือเก้าเดือนซึ่งก็ใกล้เคียงกันเพราะดาวเป็นแบบนั้น โหรราชรามัญกล่าวต่อไปอีกว่าส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนถัดไปตนมองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ไปเลยไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นมาแล้วแต่หากถามว่าเป็นคนใหม่แล้วจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศได้หรือไม่ต้องเข้าใจว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีอำนาจเยอะมองตรงไหนก็เกี่ยวกับนายกไปหมดดังนั้นคนใหม่ที่จะมานอกจากจะมีความรู้ประสบการณ์และเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆที่ดีแล้ว ยังต้องมีดวงชะตาที่ดีเป็นคุณต่อบ้านเมืองด้วยทั้งนี้หากดูเรื่องความเหมาะสมก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองและหากจะให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นก็น่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อต่อจากพรรคเพื่อไทยก็ได้อาทิเช่นอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแต่ต้องบอกว่าตนนั้นไม่ได้รู้จักกับนายอนุทินเป็นการส่วนตัวเป็นการมองจากดวงดาวและดวงชะตาของคนซึ่งอนุทินดวงดีและมีแววจะเป็นนายกรัฐมนตรีคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอจับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ฟองสนานจามรจันทร์โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆโดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้นจึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์ อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไปซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกนั้นจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหารขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปรเจ็ดก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดรบนั้นก็ต้องคอยดู
ความคืบหน้าโหรวารินชี้การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงหลังพฤษภาคมใครบางคนอาจได้รีเทิร์น โหรวารินทำนายการเมืองเปลี่ยนแปลงหลังเดือนพฤษภาคมแง้มใครบางคนอาจได้รีเทิร์นพร้อมฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มาก ส่วนภัยพิบัติจากธรรมชาติจากนี้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่รุนแรงแล้ว โหรวารินขอฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มากเพราะประเทศที่ล่มสลายก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วล่มสลายเพราะใช้ประชานิยมทุนทรัพย์ของเรานั้นมีเพียงพอแล้วเราอย่าไปขายหรือเพื่อแจกจ่าย หรือนำไปทำอะไรโดยที่ทรัพย์สินของเรานั้นเป็นทรัพย์สินของประชาชนคนทั้งชาติคนทั้งแผ่นดินเราควรจะช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้เพิ่มพูนให้พอกพูนเพื่อที่จะประคองประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้เดินหน้าก้าวต่อไปสู่ในแดนศิวิไล ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าความวุ่นวายทางการเมืองจะรุนแรงหรือไม่ โหรวารินตอบว่าไม่รุนแรงแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนหลังเดือนพฤษภาคมนี้เริ่มเห็นเค้าโครงต่างๆผู้ที่มีหน้าที่แต่ใครมาทำหน้าที่ที่แท้จริงเราก็รู้อยู่ว่าเป็นใคร ในนิตินัยเรายอมรับได้แต่ในพฤตินัยเป็นใครเราย่อมรู้ดีแต่ต่อไปในภายภาคหน้าก็จะมีผู้ที่มีหน้าที่มาดูแลและอาจจะมีผู้ที่มีหน้าที่บางท่านบางคนหลงเหลืออยู่จะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้ส่วนปัญหาภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติจากนี้ไป จะไม่รุนแรงแล้วอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนที่รุนแรงนั้นก็ผ่านไปแล้ว
ความคืบหน้า ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำท่วม สาม เมตร หมอปลายเตือนระวังภัยพิบัติครั้งใหญ่ หมอปลายแพรกระซิบเตือนปลายปีนั้นต้องระวัง พลังโซเชียลแห่แชร์คำทำนายของหมอปลายเมื่อเดือนพฤษภาคม หกแปด ถึงสถานการณ์ความร้อนแรง ร้อนระอุทางการเมืองไทยกับคำทำนายนายกคนใหม่ ล่าสุดถูกพูดถึงอีกครั้งหลังน้ำท่วมเชียงรายหนักล่าสุด โดยหมอปลายเผยคำทำนายในรายการไทยรัฐทอล์กถึงภัยพิบัติครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังวางใจไม่ได้ ยังมองเรื่องของน้ำท่วม ท่วมซ้ำที่เดิม แต่ว่านอกกรุงเทพจากที่เคยท่วม สอง เมตร มันท่วมเป็น สามถึงสี่ เมตร แล้วน้ำน่ะจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ยังไงก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดี แล้วน้ำทะเลหนุนสูง จะไปไหนล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปายนั้นกลัว ณ ปัจจุบัน ควรจะระวังช่วงปลายปีที่อัปเดตนะคะ คือช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายน ให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซากกรุงเทพไม่หนักค่ะ น่าจะระวังอยุธยา ราชบุรี สุพรรณบุรี แถบนั้นให้ระวัง ครั้นพิธีกรถามต่ออีกว่า แผ่นดินไหวในกรุงเทพยังต้องระวังอยู่ไหม หมอปลายกล่าวว่า มีค่ะ แต่ไม่หนักแล้ว ไม่เท่าที่ผ่านมา แต่สั่นไหวโครมคาม ไฟตกแบบนี้น่ะ มี ทั้งนี้ผู้ทำนายได้กล่าวว่า ไม่ได้ต้องการให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนก เพียงแต่ให้ตั้งรับและเตรียมการไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆ กับเหตุการณ์ที่อาจจะมาถึงหรือไม่มาถึงนั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ